อ่ะสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับอ้ายโมกคนหล่อนะครับเกษตรกรที่หล่อและเท่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้ครับเนาะอ่ะอ้ายโมกคนหล่อมื้อนี้ก็สิมาพาเบิ่งหอมครับ อันนี้คือหอมดอกนะครับที่จะส่งให้ลูกค้าครับผมโอ้เห็นป่ะครับอ่ะ <laughs> อันนี้คือหอมนะครับบ๊อบนะครับผมเขาเป็นคนตลกนะครับ แต่ว่าหน้าตาเขาตลกซื่อนะครับผมอ่ะนี่คือหอมดอกนะครับจะส่งให้ลูกค้าเห็นป่ะครับใหญ่ป่ะครับใหญ่โตป่ะครับโอเคป่ะครับโอเคป่ะครับนี่ครับที่จะส่งให้ลูกค้านะครับนี่คือให้ตัดยอดออกนะครับอ่าแบบนี้ครับเดี๋ยวตัดยอดออกให้เบิ่งครับนะอ่ะซ้ำใดจะส่งให้ลูกค้านะครับกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกค้าก็ไปสามารถปลูกได้นะครับสวะนี่ตัดไปออกให้มันดังสวะนะครับมันบ่ดังสวะนี่แสดงว่าบ่แม่นหอมนะครับนี่ครับแบบนี้ครับจะส่งให้ลูกค้าครับกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับอ่าเห็นป่ะครับผมนี่ครับผมงามป่ะครับนี่แบบนี้นะครับลูกค้าสามารถแยกต้นปลูกได้เลยครับปั๊บเหน็บลงดินสวะประมาณสักสองสามอาทิตย์เขาเริ่มแตกปั๊บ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 มากอก็เริ่มใหญ่แบบนี้นะเห็นป่ะครับผมอ่ะก็สามารถที่ข้อดีของเขาคือเขาแข็งแรงครับเขาแข็งแรงเขาทนต่อโรคนะครับที่การเจริญเติบโตเขาก็สิดีนะครับอ่ะการเจริญเติบโตสิดีสั้นมันบ่คือไอ้หอมแบงนะครับหอมแบงนี่เขาสิลงหัวนะครับหอมพวกนี้บ่ลงหัวนะครับก็สามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ใหญ่สะใจนะครับกอเดียวแปะโลก็มีนะครับเนาะเห็นบ่ครับแบบนี้ครับผมอ่ะกอใหญ่กอนี่สะใจแล้วครับเห็นบ่ครับผมสวยงามบ่ครับผมรอบ่ครับผมผมเนี่ยครับรอบ่ครับผมบ่ได้ยอมหอมนะนี่ครับผมหอมสวยๆแบบนี้ครับเห็นบ่ครับอ่ะสวยมากเลยนะครับเนาะเห็นบ่ครับผมโอ้เบิ่งเนี่ยครับผมว้าอันนี้ผมถอนขึ้นมามันมันหล่นนะครับที่จริงมันเป็นกอบักเบลอเทอร์ครับแบบนี้ครับเห็นบ่ครับโอ้ยผู้ใดเห็นกับสิออดซ้อนสะอ่อนอดซื้อบ่ได้นะครับผมว้าเบิ่งนะครับผมเอาไว้หน้าบ้านอ้างคนนี่ว้ายบ่บาดบ่ไหวครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้โมกคนหล่อนะครับผมอ่ะผู้ใดสนใจยังกับสอบถามมานะครับผมเบอร์โทรครับผมศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งสี่สี่แปดนะครับอ่ะเฟซบุ๊กนะครับไอ้โมกคนหล่อนะครับเกษตรผสมผสานเชี่ยวชาญเรื่องหญ้านะครับเนาะอ่ะหรือเพจนะครับไอ้โมกคนหล่อคุณรู้เรื่องเกษตรนะครับผมก็เริ่มคันแล้วครับผมอ่ะหอมนี่โอเคครับผมไปโมกคนหล่อไหมสวัสดีครับผม